เอ้สวัสดีครับทุกคนเฮ้ยว้าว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 เฮ้ยนี่มันกล่องของเล่นใหญ่เลยทุกคนโอ้โหนี่ลังเบ้อเร่อเลย ดูสิข้างในนี่มีอะไร ว้าวนี่มันคือเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรเอ่ย เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าไหนดูหน้าหน่อยดิ Let it go ว้าว โอ้โห นี่คือเหมาะสำหรับผู้หญิงนะฮะ และมีพี่เป็ด duck โอ้โห เป็ดตัวนี้น่ารักเลย นี่นี่อย่าไปใกล้กัน อย่าไปใกล้กัน โอ้โอ้ ไหน โอ้โห Bumblebee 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 ไม่มีฐานนะครับ Bumblebee ยืนโชว์เฉยๆ Apple Apple นี่ ไม่มีถ่านเหมือนกัน ไม่มีแบตเตอรี่เหมือนกันนะฮะ ยืนโชว์ไป เฮ้ย a dogs เจ้าหมาน้อย ไปหาเจ้าหญิงเลย เจ้าหมาน้อย ฮ่องฮ่อง โอ้ยหมาไปนู่นแล้วทุกคน เฮ้ย iguana นี่มันกิ้งก่ายักษ์ชัดๆ ตัวใหญ่เลย กิ้งก่า ยักษ์ iguana โอ้โห elephant ช้าง ช้างทุกคนช้าง ว้าว โอ้มีช้างอีกตัว อันนี้ช้างเอเชีย วู้เจ้าหญิงเอ้ยจะไปชนเจ้าหญิงทำไม นี่คือช้างแอฟริกา โอ้ยจะไปชนเจ้าหญิงอีกแล้ว เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า โอ้ เฮ้ buffalo queen อือหือ เฮ้ย กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เจ้าช้าง โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ bye bye